สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry คันใหม่กันนะครับผม เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้นะครับ เป็นปี หนึ่งเจ็ด นะครับผม รถมือแรกนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ หายากนะครับ รุ่นนี้ที่ไม่เคยติดแก๊สปี สิบเจ็ด ครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือแรกเลยนะครับ สวยๆเลยครับผม เครื่องนี่เดินนิ่งเงียบมากครับผม อันนี้เอ่อสีไม่เคยทำนะครับ แต่จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับผม นะครับ ยางยังโอเคอยู่นะครับ ขับวิ่งทางไกลสบายมากเลยนะครับผม คันนี้คานหน้าเดิมนะครับผม น็อตไม่ขยับไขทำสีนะครับ ฝากระโปรงจะมีซีลตรงบานพับนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับผม สิบเจ็ด สิบแปด ก็มีแล้วนะครับ นะฮะ คานหน้าเป็นสีเทานะครับผม สติ๊กเกอร์อยู่นะครับ น็อตไม่ขยับไขทำสีนะครับผม เครื่องเงียบมากครับผมเร่งขึ้นตามเท้าเลยนะครับ อันนี้จะมีน้ำยาหล่อเย็นให้เรียบร้อยนะครับผม เครื่องมือแม่แรงครบหมดนะครับ พอดีรถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากนะครับผม ไฟหน้าเดิมหมดเลยนะครับ มีหลังคาตะแกรงนะครับผม ครับ มี liner นะครับผม มีเบาะขาดนะครับ เบาะขาดเล็กน้อยนะครับ สามารถซ่อมใหม่ได้นะครับผม อันนี้นะครับ ไม่เคยขยับไขทำสีนะครับ น็อตจะเป็นสีดำแล้วก็มีสีแต้ม คิว ซี สีขาวตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับเครื่องไม่มีสะดุดเลยครับ เงียบกริบเลยครับผม เป็นรถกรุงเทพนะครับผม ทะเบียนกรุงเทพมือแรกนะครับผม มีเบาะขาดเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งาน มีริ้วรอยบ้างนะครับผม คันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับผม ราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับผู้ที่มีงบน้อยๆนะครับ ซื้อสดได้เลยนะครับ พร้อมใช้งาน เครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่ครับ